สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนาะเราก็มาอยู่กันที่สาขาที่2นะครับของบริษัทเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่เป็นสาวก Toyota Altis นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับบอกเลยว่าท็อปที่สุดแล้วนะครับใครที่กำลังหา Altis Hybrid นะครับพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ได้เป็น Toyota Altis นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับตัวนี้ท็อปที่สุดแล้วนะครับท็อปกว่าคันนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับป้ายแดงเปิดตัวอยู่ในราคา 1,99,000 บาทเลยนะครับแต่ในบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับขายอยู่ที่ราคา 830,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับสภาพป้ายแดงนะครับเพราะว่าไมล์นะครับไม่ถึงหมื่นนะครับจะไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราพาชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดคร่าวๆของคันนี้กันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรูปโฉมนี้ดีตรงไหนนะครับแล้วก็สวยฟังก์ชันเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับโฉมรถคันนี้นะครับเป็นโฉมปีใหม่ล่าสุดแล้วนะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับได้เป็นแบบ ตัวไฮบริดนะครับจะมีสีฟ้าคาดอยู่ด้านในนะครับสวยงามนะครับสำหรับไฟไฮบริดนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light นะครับสวยมากนะครับตกแต่งที่ด้านในนะครับถึง2เส้นเลยทีเดียวนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับติดอยู่ที่ด้านในด้วยนะครับโฉมนี้ก็เป็นโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะครับใหม่ล่าสุดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับบอกเลยว่า ถ้ามองผ่านๆนะครับคันนี้นะครับเหมือน Toyota Camry เลยก็ว่าได้นะครับได้เป็นสีดำดุๆอย่างนี้เลยนะครับในส่วนของคันนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ LED นะครับเป็นแบบ LED นะครับมาพร้อมกับโครเมียมนะครับตกแต่งสวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับเดินเข้ามาบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับมีให้ทดลองขับด้วยนะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีดำนะครับเดิมแท้ทั้งคันนะครับเป็นรถปี 2019 นะครับไมล์หลักพันนะครับไมล์หลักพันนะครับและราคานะครับประหยัดลงจากป้ายแดง 200,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับดอกเบี้ยต่ำสุดคันนี้นะครับอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะครับเท่ากับป้ายแดงเลยนะครับดอกเบี้ยนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับสวยมากนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของล้อและยางกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของล้อคันนี้นะครับได้เป็นแม็กนะครับแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นแม็กปัดเงาสีดำนะครับแม็กขนาด 17 นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของยางนะครับเป็นยางมิชลินนะครับรหัสยางก็ 225 นะครับทับ45 R17 นะครับยางคันนี้นะเป็นยางปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 30 นะครับติดมากับตัวรถเลยนะครับตัวดอกยางนะครับบอกเลยว่าเหลือๆนะครับพร้อมใช้งานได้อีก 2 ปีเลยก็ว่าได้นะครับและได้เป็นยางมิชลินด้วยนะครับบอกเลยว่าใช้งานดีมากเก็บเสียงนิ่มมากนะครับสำหรับคันนี้นะในส่วนของซุ้มล้อนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพนะครับคันนี้ไม่เคยชนนะครับอย่าว่าแต่ชนเลยแม้แต่เฉี่ยวก็ไม่มีนะครับแม้แต่เฉี่ยวก็ไม่มีนะสำหรับคันนี้นะครับ โลโก้ไฮบริดนะครับอยู่ในตำแหน่ง ของตัวรถนะครับสวยงามนะครับไม่มีขยับแน่นอนนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับดีไซน์สวยงามนะครับเวลาลูกค้าล็อกรถนะครับ ในส่วนกระจกตรงนี้นะครับก็จะพับแบบอัตโนมัติเลยนะครับในส่วนของคานนะครับ1 2 3นะครับก็จะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับแบบนี้เลยนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับเป็นฟิล์มลามิน่านะครับเป็นฟิล์มลามิน่าเลยนะครับไม่ใช่ฟิล์มเกรดปกตินะครับเป็นฟิล์มอย่างดีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับแข็งแรงทนทานพร้อมใช้งานนะครับมาเดี๋ยวผมพาดู รูปโฉมของคันนี้กันหน่อยนะครับว่าจะสวยนะครับน่าใช้งานขนาดไหนนะสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูตัวรถคันนี้นะครับตัวจริงคันนี้นะครับตั้งอยู่สำนักงาน ที่2นะครับสำนักงานที่ 2 ก็คือสาขา 2 ของเรานั่นเองนะครับอยู่หน้าปากซอยเสรีไทย 95 นะครับจอดสวยๆอยู่หน้าร้านเลยนะครับขับมานะครับสะดุดตาแน่นอนนะสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของรูปโฉมของด้านหลังคันนี้กันหน่อยนะครับก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ ชุดโคมไฟนะครับได้เป็นชุดโคมไฟนะครับรูปทรงแบบใหม่เลยครับสวยงามนะครับได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับตัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟเลี้ยวมีไฟถอยตกแต่งนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมยาวๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับคิ้วฝากระโปรงนะครับก็จะดีไซน์สวยหรูมากยิ่งขึ้นนะครับน่าใช้งานนะครับแล้วก็มีโลโก้ต่างๆนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่ารถคันนี้เป็นไฮบริดนะฮะเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็ Corolla Altis นะครับบอกเลยนะครับว่าเซ็นเซอร์รถคันนี้มีรอบคันนะครับมีรอบคันเลยจริงๆนะครับกระจกข้างก็มีเซ็นเซอร์ให้นะครับและมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับติดมากับตัวรถนะครับติดมากับตัวรถเลยนะครับอยู่ตรงกลางตัวรถเป๊ะๆเลยนะครับเพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์นะครับในการมองที่ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะในส่วนกันชนล่างก็ตกแต่งสวยงามนะครับมีไฟทับทิมให้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับรถคันนี้เดิมแท้ทั้งคันนะครับด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่3พร้อมไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับสำหรับ Toyota Altis โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ Hybrid Premium Safety นะครับคันนี้ครบเลยนะครับสวยมากจริงๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดด้านในนะครับเข้าไปชมพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่านิ่งเงียบมากนะครับ ขนาดสตาร์ทแล้วผมยังไม่ทราบเลยนะฮะว่าสตาร์ทนะครับสำหรับรถคันนี้นี่ผมสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงเครื่องเลยนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับไฮบริดคันนี้นะ เป็น 2 ระบบนะครับ ระบบน้ำมันเบนซินนะครับ สามารถเติมได้สูงสุดถึง E20 นะครับ และก็ระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันและก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับนะเดี๋ยวผม present กันหน่อยนะครับสำหรับด้านในของรถคันนี้มาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ มือจับตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ สวยงามนะครับ น่าใช้งานน่าหลงใหลเลยนะครับ มีลำโพงให้ 1 ตัวนะครับสำหรับด้านล่างนะครับในส่วนของด้านในกันก่อนนะครับ ในส่วนของด้านในคันนี้นะครับเบาะเดี๋ยวผม present เบาะก่อนเลยนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ดีไซน์ทรงสปอร์ตหุ้มไหล่นะครับ จะนั่งพอดีนะครับ ลูกค้าไม่ปวดหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะครับ ทั้งเบาะคนนั่งขับนะครับ และก็ผู้โดยสารด้วยนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยก็ทันสมัยสะดวกสบายนะ เป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะสำหรับคันนี้นะ มาเดี๋ยวผมพาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยกันก่อนเลยนะครับ ถ้า ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้เป็น multifunction ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ แบบ 3 ก้านนะครับ มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 7 ลูกเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยบอกเลยว่าเหมาะกับชื่อเขาจริงๆนะครับสำหรับ Hybrid Premium Safety นะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับมีระบบ Safety ที่แบบว่าเยอะมากๆนะครับ เยอะมากจริงๆนะ มีระบบเบรกให้เองโดยอัตโนมัติด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะอ่ะพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ สามารถปรับเสียงลดเสียงวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะครับ มีระบบ cruise control นะครับ มีระบบ cruise control ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีหลายโหมดเลยนะมาเซนเซอร์นะครับ ครบหมดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และไมล์เพียง 4,066 โลเท่านั้นนะครับ 4,066 โลเท่านั้นนะครับ นี่รถใหม่ป้ายแดงชัดๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องเล่นของคันนี้กันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับหน้าจอ Android แบบ touch screen ขนาดใหญ่นะครับ ตั้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับดีไซน์ของรถคันนี้นะครับ เหมือนลูกค้าได้ เครื่องเล่นนะครับทีวีขนาดเล็กเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็มีระบบนำทาง Navigator ให้นะครับ มีสามารถเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ ได้หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ แล้วก็แอร์นะครับก็เป็นแบบ Auto ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ ที่ความพิเศษของ Toyota Altis คันนี้นะครับ ก็ด้านล่างเลยนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้นะครับ เป็นช่องชาร์จโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถวางโทรศัพท์นะครับ ชาร์จ Auto เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ Auto แบบ CVT นะครับ เป็น CVT นะครับ หัวเกียร์เป็นหนังสวยงามนะครับ หุ้มฐานต่างๆให้เรียบร้อยนะครับก็มีโหมดกันลื่นไถล Eco Mode ต่างๆนะครับ Drive Mode นะครับมีหมดเลยนะครับในส่วนนี้นะแล้วก็ในส่วนของเบรกมือนะครับก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับสามารถกดปุ่มได้เลยนะครับกุญแจคันนี้ก็เป็นรีโมทนะครับแบบ keyless นะครับมีกุญแจสำรองให้1ดอกนะครับอุปกรณ์ถือว่าครบเลยนะสำหรับคันนี้นะครับตัวฐานเกียร์นะครับตกแต่งด้วยสีเทาสีดำนะครับสีดำเงานะครับสวยงามเลยนะครับวางแก้วได้2จุดนะครับที่พักแขนเป็นหนังนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับช่องเก็บของก็มีช่อง power bullet นะครับช่องชาร์จไฟ1ช่องนะครับช่องเสียบสายนะครับชาร์จไฟโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับได้จากตรงนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยมากนะครับดีไซน์ด้านในบอกเลยว่าสวยมากนะครับกระจกนะครับก็ ที่บังแดดนะครับก็เป็นกระจกนะครับเปิดมาก็เปิดไฟได้เลยนะครับแบบ automatic เลยนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่า ระบบ ความปลอดภัยนะครับเหนือชั้นมากนะครับแล้วก็ระบบต่างๆนะครับบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบจริงๆนะสำหรับอัลติสคันนี้คันเดียวคุ้มแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูของห้องผู้โดยสารกันหน่อยนะครับ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับห้องผู้โดยสารบอกเลยว่ากว้างนะครับนั่งสบายแอร์เย็นแน่นอนนะครับเพราะว่ามีแอร์ตู้ที่2ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอัลติสนะครับรุ่นนี้นะบอกเลยว่าน่าใช้งานนะครับฟังก์ชันครบนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานนะครับสีดำนะครับมีช่องระบายอากาศให้เรียบร้อยเดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับก็เป็นเบาะหนังแบบ3แถวนะครับมีที่พักแขนนะครับสวยๆแบบนี้ใหญ่ๆเลยนะครับวางแก้วได้2จุดนะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้ก็มีในส่วนของม่านนะครับม่านบังแดดให้นะครับแต่ว่าจะไม่เป็นไฟฟ้านะครับคันนี้จะเป็นระบบมือนะครับแมนนวลนะครับคือลูกค้าเวลาจอดรถเนาะก็สามารถใช้ม่านตรงนี้นะครับบังแดดได้เลยนะครับสบายๆนะครับ ในส่วนของเบาะก็สามารถพับได้นะครับสามารถพับได้นะมีช่องเก็บของให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหลังคาคันนี้นะครับยังเป็นหลังคาเดิมแท้จากโรงงานนะครับใสๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วน นะครับไม่มีเลยนะครับและในส่วนของ มือจับนะครับมือจับก็ตรงนี้นะครับก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้าให้ด้วยนะ ทั้งสองฝั่งนะครับก็น่าใช้งานนะครับสะดวกสบายนะครับน่าใช้งานจริงๆนะเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของห้องเก็บของของตัวรถคันนี้กันหน่อยนะครับว่าจะสวยขนาดไหน มาดูในส่วนของห้องเก็บของกันหน่อยนะครับคันนี้บอกเลยว่าห้องเก็บของกว้างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้กอล์ฟนะครับใครที่ชอบไปไดกอล์ฟนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าห้องเก็บของคันนี้นะครับสามารถเก็บไม้กอล์ฟได้เลยนะเป็นห้องเก็บของที่กว้างมากนะครับก็เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับในส่วนของยางอะไหล่นะครับชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ให้นะครับมีครบทุกจุดนะครับและยางอะไหล่นะครับก็เป็นยางมิชลินใหม่ๆนะครับมากับตัวรถ นะครับล้อยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กนะครับไม่ใช่ล้อกระทะนะในส่วนของรอยซีลต่างๆ จุดเม็ดอาร์ตนะครับเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพนะครับรถคันนี้ไม่เคยเฉี่ยวแม้แต่นิดเดียวนะครับรถสวยมากนะครับรถสวยมากจริงๆนะครับจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับจริงๆคันนี้นะผม present แบบว่าสบายๆเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้บอกเลยว่า สวยนะครับสวยไม่มีตำหนินิดไม่มีตำหนิเลยนะครับไม่มีตำหนิเลยจริงๆนะครับและก็ไมล์เพียง 4,066 โลเท่านั้นนะครับไมล์น้อยขนาดนี้นะครับหายากมากๆนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับนานๆนะครับจะหลุดเข้ามาทีนะสำหรับคันนี้นะสวยจริงๆนะครับใครที่สนใจนะครับด่วนเลยนะครับพลาดไม่ได้นะครับสำหรับ Toyota Altis Hybrid นะครับ Premium นะครับ Safety นะครับมีกล้องหน้าให้นะครับกล้องหลังให้นะครับฟังก์ชันบอกเลยว่าครบครันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะคันเดียวจบจริงๆนะครับคันเดียวจบจริงๆ อ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันหน่อยนะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีนะครับสวยมากนะครับเป็น 2 ระบบนะครับน้ำมันนะครับเบนซินนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับคือตัวไฮบริดของเรานั่นเองนะครับเป็นไฮไลท์เลยนะจะมีโลโก้ Toyota นะครับสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับห้องเครื่องเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน 100% นะครับสภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าใสๆใหม่ๆเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้นะครับตัวน็อตต่างๆนะครับบอกเลยว่าไม่มีร่องรอยของการขยับอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมจากโรงงานสภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะสำหรับคันนี้นะครับเดิมหมดนะครับน็อตคานหน้านะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับไม่มีขยับสักจุดนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีแม้แต่รอยขีดข่วนนะครับไม่มีเลยนะครับรับประกันคุณภาพรถคันนี้สวยมากนะครับสวยมากนะครับกับราคาเพียง 830,000 บาทเท่านั้นนะครับ 830,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะอยู่ในสภาพที่บอกเลยว่าสมบูรณ์ 100% สภาพป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่หาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงของเราได้นะครับคันนี้นะครับตั้งอยู่สำนักงานที่2นะครับหรือว่าสาขา2ของเรานะครับหน้าซอยเสรีไทย 95 นะครับบอกเลยว่าขับผ่านมาก็สะดุดตาแล้วสำหรับคันนี้นะอ่ะย้ำหน่อยครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับ 1.8 นะครับ Hybrid นะครับ Premium Safety นะครับปี 2019 ราคาขายอยู่ที่ 830,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับหรือจะเข้ามาดูรถคันนี้นะครับตัวจริงนะครับตั้งอยู่สาขา2นะครับหน้าปากซอยเสรีไทย 95 นะครับ สำหรับวันนี้นะถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ